โอ้โห
ไม่มีแล้วเป็นไงล่ะโต๊ะหลังสาวสวยเลย
เปาะแปะ เปาะแปะเปาะแปะ โอ้ จะเสกคาถามหาตะบัน
เฮ้ย
ใครไม่ให้รางวัลให้ไอ้นั่นบวมเป่ง
อะไรเนี่ย
หน้าท้องก็ลายพลอย
ตายแล้ว
นมแล้วก็ห้อยโตงเตง
น่าเกลียด
หัวก็หนีเที่ยวเก่งบอกเด้งแล้วก็เสียเจ้ามือ
ทำไอ้นี่เพลงอะไรของมึงเนี่ยให้ตอนแรกก็ร้องดีละไอ้ห่า
โอ้ ไม่รู้ กูไงกูขอแช่งปีต้นนี้หน่อยได้ไหมเนี่ย
เอาไปแช่งเขาทำไมเรา
ตอนนักร้องผู้หญิงออกมาร้องนะพี่แหมแดนเซอร์มาเต้นเนี่ยมองกันตาวาวเลยนะ
ก็ธรรมดาก็ต้องชอบของสวยๆงามๆดิเฮ้ย
ที่ผมออกมาร้องทำไมไม่ดูกันบ้างนะฮะตบมือยังไม่ตบเลยเอ้าผู้ชายก็มีหัวใจนะเว้ยเฮ้ย
เอามึงเป็นผู้ชาย จริงเหรอ
อะฮะ ขอแช่งแล้วกัน
ไม่มีเรื่องกับพี่เขาไม่เอานะ
กูรับผิดชอบตัวเอง
จริงป่ะ เรื่องของแก
ขอแช่งให้พี่โต๊ะนี้ มีเมียสวยเซ็กซี่เหมือนอ้ำพัชราภา
โอ้โห เดี๋ยวมึงแช่งแล้วเหรอเนี่ย
แช่งแล้วอะ
มาด้วยกันเพื่อนกัน
มึงมีตังค์มานั่งกับเขาเหรอ
เขาออกตังไงกูไม่มีไงกูออกเขาออกตังให้ไง
พออะไรที่ดีๆหน่อยมันจะเอาด้วยนะพี่
ทำไมอ่ะ
อ่ะถ้าอยากได้พนมมือเลย
เอาพนมมือคุณพี่นี่
ขอให้มีเมียสวยเซ็กซี่เหมือนอ้ำพัชราภา
สุดยอดแล้ว
หน้าตาเหมือนแพนเค้ก
โอ้โห
หุ่นนี่เอ็กยังกระตักบงกฎ
ในโลกเนี้ยไม่ต้องการอะไรแล้วจริง
แต่เวลาจะมีอะไรกันขอให้พี่หดเหลือแค่นี้
โอ้โหไอ้บ้าแล้วกูจะไปทำอะไรเขาได้เนี่ย
พี่ ที่นั่งข้างพี่ แฟนพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ถามนิดนึง
อะไร
ได้กันยัง
เอ้า
ยุ่งเลยเขาแล้ว
ไอ้นี่เนี่ยมึงนี่ทะลึ่งแล้ว
กูอยากรู้เว้ย
ไปถามเขางั้นได้ไงเล่าบ้าน่าเกลียด
ขออภัยด้วยแล้วกัน
เออ
ใครจะมาสู้พี่ต้นนี้กูได้
ไหนโต๊ะไหน
นี่ส่วนมากจะเป็นผู้ชายมีผู้หญิงล้อมแหลมล้อมแหลม
น่าเกลียดจังเลย
ผู้หญิง บางตา
นะพี่นะเราไม่มีแฟนไม่เป็นไรมีอะไรมีเพื่อนเราเที่ยวกับเพื่อนไปไหนเราไปกับเพื่อน
ครับ
เคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ
อะไร
คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย
เคยได้ยิน
พอไปเที่ยวที่ไหนเพื่อนเราตายหาซะแล้วเราก็รอดสบายไป
โอ้โห ไอ้นี่เนี่ยโหงงตั้งแต่แรกเลยเนี่ยพูดจาอะไรเนี่ย
ฮะแล้วก็นะครับคนไหนที่มีคู่แล้วเราดีใจด้วยนะฮะ
ครับ
ยังไงคุณพี่ที่เป็นแฟนกันก็รักกันนานๆแล้วกันนะฮะแต่การที่ใช้ชีวิตครอบครัวนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะพี่นะ
ครับผม
มันต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน
ครับผม
นะฮะก็เปรียบมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง
แน่นอน
ก็เปรียบเสมือนลิ้นกับฟัน
ครับ
ครับผู้หญิงนี่เป็นเพศอ่อนแอก็เป็นลิ้น
ผู้ชาย
ฟัน
ผู้หญิง
ลิ้น
ผู้ชาย
ฟันอย่างเดียวพี่เชื่อผม
ไอ้นี่
ก็ต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะฮะเพราะว่าคนเราอย่างสมมติว่าเราแต่งงานมีเนื้อมีคู่กันไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ผู้ชายอาจจะมีกงมีกิ๊กเนี่ย
ฮะ
อันนี้ต้องให้อภัยนะฮะ
เอาไอ้บ้า
เอ้า
สามีมีกิ๊กจะให้อภัยได้ไงแล้ว
ถ้าเราใจไม่กว้างนะเว้ยครอบครัวแตกแยก
อันนี้ใช่
คนเราผู้ชายนะเราเป็นผู้ชายด้วยกันพูดเข้าอาจจะเข้าข้างผู้ชายนิดนึง
ครับ
ผู้ชายอาจจะมีการหลงผิดหลงพลาดไปบ้าง
น้องพี่ไง
อ้าวดูอย่างตัวอย่างไม่ต้องดูอะไรมากคุณพี่ครับ
ครับ
พี่แอลยอดรักสลักใจ
แล้วเกี่ยวอะไรพี่เอลเนี่ยเฮ้ย
เป็นนักร้องอยู่ดีๆหลงผิดไปเป็นนักเป็นมะเร็งตาย
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวอะไรกันเราไม่เกี่ยวกันเลย
แล้วก็ผู้หญิงนะอย่างว่านะฮะกลัวมากที่สุดคือการที่ผัวไปมีเมียน้อย
อ่ะแน่นอน
ทำไมไม่คิดทางกลับล่ะฮะ
ทางกลับยังไงจะมีอะไร
ถ้าเกิดผัวเราไม่มีเมียน้อยเราจะได้เป็นเมียหลวงเหรอวะ
เออเว้ยอันนี้จริงนะสุภาพสตรี
แล้วคุณพี่ฮะอะไรที่ลงท้ายด้วยหลวงหลวงนี่มันยิ่งใหญ่นะฮะ
จริงป่ะ
ทำไมอ่ะ สนามหลวงเป็นไง
ใหญ่
อำเภอลาดบัวหลวง
ใหญ่
กรมทางหลวง
ใหญ่
ไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียวนะพี่แม่งยาวด้วย
โอ้โหใหญ่ยาวเลยเว้ยเฮ้ย
อ่ะทำไมล่ะ
จริง
แล้วไม่ต้องไปอะไรมากสังเกตง่ายๆคนไหนที่เป็นเมียหลวงอ่ะ
สังเกตไง
เวลาไปช่วยงานหรือว่ามาเที่ยวเงี้ยไปช่วยยิ่งไปงานบวชงานแต่งนะเมียหลวงสังเกตง่ายๆตัวใหญ่ๆซื้อกางเกงมาไซส์เท่าไหร่ก็ใส่ไม่พอตูดแล้วพี่
ครับ สังเกตไง ฮะ โอ้โห
เสื้อผ้านี่จะใส่ผ้าบางๆผ้าพลิ้วๆ
โอ้โห
ตัวใหญ่ๆ
ครับ
ลายแม่งอย่างกับผ้าม่าน
โอ้โห อันนี้เมียหลวงใช่ไหม
เวลามาช่วยงานหรือว่ามากินอย่างนี้นะชอบกินเหล้าเพียวๆส้นตีนจะไวกว่าความคิด
นาน โอ้โหสามีระวังนะ
พอเมานิดเมาหน่อยอยากจะชวนผัวกลับบ้าน
ครับ
ผัวไม่กลับตอนนี้โมโหแล้ว
ทำไม
หงุดหงิดอยากจะตบผัวแต่ทำอะไรไม่ได้ไง
ครับ
หันมาด่านักร้อง
เอ้า ไม่เกี่ยวอะไรพวกเราอ่ะ
ไม่รู้กูโดนประจำ
จริงป่ะ
มึงมีเมียยังเนี่ย
ผมเหรอเคยมีพี่
เคยมี
ฮะแต่เลิกกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็มันเข้ากันไม่ได้
ของมันใหญ่
โอ้โห ไอ้นี่เนี่ยมึงนี่ทะลึ่งตลอดเลยเฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ของเมียมันเล็ก
มึงไม่ถามกูก่อนแล้วทำไมถึงเข้ากันไม่ได้ไอ้บ้ามึง
อ่ะมึงก็บอกกูมาดิ
ตีความผิดเรื่อยเลยนิสัยใจคอไปกันไม่ได้
เข้ากันไม่ได้
ประมาณนั้นมันหาผมพูดไปเข้าหูมัน
พูดไปเข้าหูนี่ฮะพี่ผู้ชายคนไหนที่ยังไม่มีเมียนะครับจำไว้นะครับคำพูดที่ผู้ชายต้องเอาใจผู้หญิงมีไม่เกิน5
ครับ
คำเท่านั้น
โอ้โหไอ้โกหกไอ้โม้ไอ้หน้าด้าน
มึงจะมาว่ากูได้ไงมึงไม่เชื่อกูเหรอ
ไม่เชื่อห้าคำจะใช้ได้ไง
ผู้หญิงเป็นเพศที่ชอบเอาอกเอาใจ
อันนี้รู้
ฮะผู้หญิงพูดอะไรมาขอแค่ผู้ชายพูดคำว่าพี่ก็เช่นเดียวกันเท่านี้ผู้หญิงก็รักแล้วไม่เชื่อนะพี่นะเมื่อคืนนี้ผมพูดคำนี้ผู้หญิงพาไปห้อง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย โอ้โห
นี่กลับมายังเมื่อเนื้อเมื่อยตัวไม่หายเลยเนี่ย
มันคงกวนทั้งคืนใช่ไหมเนี่ย
ต่อยกับผัวแม่งยันเช้าเลยผมอะ
ไอ้ห่ากูนึกว่าใช้ได้ผลไอ้นี่
<laughs> จำไว้เลยพี่ก็เช่นเดียวกัน
จริงป่ะ
ไม่เชื่อนะฮะ
ใช้ได้จริงนะ
สมมุติว่าผมเป็นผู้หญิงแล้วกัน
แกเป็นผู้หญิงเหรอ
ผมเป็นผู้ชายพาผมไปเที่ยวห้างโลตัสอยุธยา
โลตัส
ตุ๊ดเดินกันเพียบเชื่อห้างเนี้ย
นี่นั่งอยู่นี่ไปแฟวเอา
<laughs> นั่นแหละแต่ว่าพูดต้องพูดคำว่า
พี่ก็เช่นเดียวกัน
โอเคเดี๋ยวกูต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย
เป็นผู้หญิงไปได้ไหม
แล้วกูจะทำได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
ไปครึ่งตัวแล้วล่ะ
เป็นผู้หญิงนะ
ผู้หญิง โอ้โห ตัวนี้
สวัสดีครับพี่ไหนคะ
พี่โหน่งไหนพ่อกูไอ้นี่เนี่ยชอบเล่นพ่อเรื่อยเลย
อ๋อพ่อมันที่ถูกมาว่ามาบ้ากัดตายพี่
ครับจะยังไม่ตายอยู่โรงพยาบาลมึงจะบ้าฮะ ยังไม่ตาย
หูก็เลยนะเนี่ย สวัสดีครับพี่ขา
สวัสดีครับ
พี่จ๋าน้องคิดถึงพี่จังน้องอยากไปดูหนัง
พี่ก็เช่นเดียวกัน
น้องเองอยากดูหนังผีเพราะมันน่ากลัวดี
พี่ก็เช่นเดียวกันเน่
ดูเสร็จน้องคงหิวพอดีน้องอยากกินสุกี้
พี่ก็เช่นเดียวกันแน่
MK พิซซ่าดังกินน้องอยากกินอยากกิน
พี่ก็เช่นเดียวกันใช้ได้
กินเสร็จแล้วไปแวะซื้อของน้องอยากได้ทอง
เอาพี่ก็เช่นเดียวกันนะ
พี่จ๋าช่วยเอาเงินให้ทีเงินน้องไม่มี
เอาพี่ก็เช่นเดียวกันเน่ โอ้โหไอ้บ้า พูดอย่างนี้กูก็ตายดิ
เอามึงไม่ดูก่อนแล้วก็ถามอะไรมา
อ๋อจะพูดอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ก็ต้องมีความคิดมากคนเรา
ขอโทษ
ยังไงแล้วขอบคุณมากนะฮะขอบคุณที่มาร่วมงานในวันนี้
ครับผม
แต่เคยพูดอย่างนี้ก็จะธรรมดาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องครับอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องก็หมด
ครับ ฮะ
เอาเป็นว่าผมพูดอะไรไปคุณช่วยลงคำท้ายให้หน่อยแล้วกันนะ
ลงท้ายไง
ผมจะขอบคุณแขกที่มาทานนะครับมา
ร้านมุมสบายของเรา
นั่งกินนั่งดื่มของร้านมุมสบาย
โอเค
นะอย่าลืมว่าตอนนี้เดี๋ยว
บัตรเหลือ9 ใบ
9 ใบเท่านั้น
ครับผม 1,200
1,200 แต่ผมจะพูดอะไรไปการแต่งเนื้อแต่งตัวอาจจะไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นัก
ครับ
ผมจะให้เพื่อนผมช่วยแล้วกันลงคำท้ายให้หน่อยนะอย่างเช่นขอขอบคุณก็คุณดังๆโอเคไหม
ฮะ แค่นี้ โอ๊ยสบาย เกลียดเสียงแล้วพูดเลย
<coughs> ยังไม่ต้องอันเนี้ย
ไอ้รอ
ขอขอบคุณ
คุณ
ทุกท่าน
ท่าน
ที่มาในร้านเราของวันนี้
นี้
ขอให้ทุกท่าน
ท่าน
มีความสุข
สุข
ขอให้ร่ำรวยเงินทองมากมาย
รวย ไม่
ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด
หมด ต้องประหยัดต้องประหยัดพี่ได้มาเที่ยวกันบ่อยๆ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
แรง
อย่าได้เจ็บ
เจ็บ
นั่น
ใหญ่
อย่าได้จน
จน
อ้าวเฮ้ย
เมื่อกี้มึงยังบอกเขารวยอยู่เลยบ้า
ถึงจนก็ไม่มาก
มากโอ้โหพอแล้ว
มาก
มากก็ไม่นาน
นาน
นานโอ้
นี่จะไม่มีอะไรกินกันแล้วเนี่ยเฮ้ย
โรคภัยไม่มี
มีเอาเข้าไปมึง
โอ้ มานานๆมาอย่างนี้ทีประชาสัมพันธ์วงสักนิดหนึ่ง อาจจะหาดนตรีสักวง
วง
อย่าลืมพวกเรา
เรา
วาเลนไทน์
ไทย
จากจังหวัดอ่างทอง
ทอง
ราคาเป็นกันเอง
เอง
รับรองได้ว่าไม่แพง
แพง
แพง
ไม่แพงดิจะได้หาต่อ
นักร้องสาวของเรา
เรา
โสดทุกคน
คน
ลูกผัวไม่มี
มี
เอา
อย่าไปโกหกเขาเลย
เสียงแม่งก็ดีดี
ดี
หน้าท้องก็ไม่ลาย
ลาย
โอ้
ลูกแม่งตั้งสองไอ้หาไม่ลายได้ไง
นักร้องนักดนตรี
ดี
หน้าตาดีกันทุกคน
คน
ก็คงจะมีแต่ผม
ผม
ที่ขี้เล
เล
อายุก็มาก
มาก
หน้าตาก็ไม่หล่อ
หล่อ
เหรอโอ้โห
จนได้นะ โอ้มันแอคเลย
ถ้าเทียบกับฟิล์มรัฐภูมิ
ภูมิ
ผมคงสู้ไม่ได้
ได้โอ้โหไอ้หล่อ โอ้โห
ไปทำการแสดงที่ไหน
ไหน
สาวๆก็ไม่ชอบ
ชอบ
ถึงมีสาวๆเสิร์ฟเบียร์มาชอบ
ชอบ
กูก็ไม่เอา
เอาโอ้โหใจเย็นนะ
เดี๋ยวดิ
ไม่เคยเลือกเพื่อนฝูงเลยเนี่ยไอ้ห่า เอาไปให้เหรอ
เอาเขารอกูอยู่
เล็กๆน้อยๆนะฮะคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพถือว่าเป็นการแสดงแล้วกันนะอยากให้ทุกท่านที่มานั่งดื่มนั่งกินกันในร้านมูลสบายของเรามีความสุขแล้วกันนะครับ